สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับหนูปุ้มกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันในช่วงหนูปุ้มแกะพัสดุจ้า วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะพัสดุนะคะ ซึ่งเราเนี่ยห่างหายจากการแกะพัสดุไปนานมากทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้สั่งพัสดุสั่งของอะไรมาเลยนะคะ นานมาก จนวันนี้เราก็สั่งมาหนึ่งชิ้นนะคะ รอบนี้นะคะ จริงๆอ่ะของมาถึงเป็นอาทิตย์แล้วแหละทุกคน แต่ว่าเราเพิ่งจะว่างมาทำคลิปนะคะ รอบนี้นะคะเราสั่งเป็นลิปบาล์มนะคะ สั่งมาจากของน้องฟิล์มนะคะ ช่อง Happy Channel นั่นเองนะคะ เป็นลิปบาล์มนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน นี่นะคะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคน นี่เลย อันนี้นะคะเป็นลิปบาล์มนะคะ เราเลือกสี Sunny Wood มานะคะ เป็นออกแนวสีส้มๆ ทุกคนโทนส้มนะคะ เราจะชอบโทนแนวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นสำหรับกลางคืนนะคะ นี่เป็นลิปเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูทีละตัว คือแพ็ค แพ็คของแบบน่ารักมากอะ แบบไม่อยากฉีกเลยอะทุกคน <laughs> แต่ต้องฉีกใช่ไหม อ๋อ อ่ะ เดี๋ยว ใครสนใจอยากจะสั่งนะคะ นี่ ตาม ไอ จี นี้ได้เลยนะคะ ฉีกแล้วนะ ไม่อยากฉีกเลยอ่ะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเค นี่ โอ้ย แพ็คมันน่ารักมากเลยอ่ะทุกคน โอเค อ่ะ มาดูตัวลิปบาล์มกันก่อน เอ้ย นี่นะคะลิปบาล์ม เบอร์ศูนย์สามนะคะ Sunny Wood ทุกคนเราสั่งมาเห็นไหม อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวแกะ แกะไม่ได้อีก อ้าว <coughs> แวบ นี่ได้แล้วครับ นี่ เราจะเปิดดูข้างใน ตึงอ้าย ทุกคน คือกลิ่นแบบกลิ่นหอมด้วยอ่ะทุกคน กลิ่นหอมนะกลิ่นหอมกลิ่นหอมด้วย นี่แล้วก็สีนี้นะคะที่เราสั่งมาเป็นสีนี้ เราจะทาให้ดู ที่แขนเนาะ อุ้ยฝนตกทุกคน นี่นะคะ เห็นไหม นี่นี่นี่ ไม่เห็นอะ นี่นี่นี่ อย่างนี้นะทุกคนนี่ หรือว่าต้องทาปากทาปากแล้วดีกว่าแล้วจะทาปากให้ดูนะ เราจะทาที่ปากให้ดูนะทุกคนอันนี้คือสีนะคะจากใน กระปุกนะ นี่ อืม เอ้ยเลอะเลอะ เดี๋ยวเดี๋ยว อืม นี่ทุกคนเป็นไงบ้างนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ นี่เลย อืมสวยอะทุกคน เดี๋ยวเราปิดก่อน นี่ สวยทุกคนดูสิ เป็นสีที่ว่าเราโอเคเลยนะทุกคนก็คือสีเบอร์ศูนย์สามนะคะ Sunny Wood ก็คือเราอ่ะจะเป็นคนที่ชอบโทนแบบแนวสีส้มๆอยู่แล้วทุกคนอันนี้ก็จะออกแบบส้มไปทางสีส้มนะทุกคนคือสีส้มอ่ะเราว่าเหมาะสำหรับ วัยสามสิบบวกอย่างเราแล้วนะ <laughs> เราว่าเราชอบนะคือแบบเรามีความรู้สึกว่าสีชมพูอ่ะ มันอาจจะแบบของของสำหรับวัยรุ่นหน่อยเนาะแต่เราอ่ะคืออายุเลขสามแล้วไงทุกคน เราว่าเออสีเนี้ยมันโอเคกว่านี่เห็นไหมทุกคน สวย นี่ สั่งกันได้นะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราใส่ชื่อ ไอ จี ไว้ให้นะคะ จากน้องฟิล์มช่อง Happy Channel นะคะ แม่ค้าน่ารักมากเลย ไปตามกันได้นะทุกคน นี่ มีสามสีให้เลือกนะคะทุกคน แต่เราเลือกเบอร์ศูนย์สาม นี่ สวย ต่อมานะคะ เรามาดูตัวนี้กันบ้างดีกว่า สำหรับกลางคืนฉีกแล้วนะ ไม่อยากฉีกแล้วดูแม่ค้าน่ารักมากเลยเห็นไหม แพ็คแบบน่ารักมากเลยอะ ไม่อยากฉีกเลยอะ แต่ก็ต้องฉีกใช่ปะ อืม โอเค เก็บซองไว้ใช้ต่อได้นะ <laughs> อ่า นี่ มีที่ทามาให้ด้วย โอ้ย ที่ทาน่ารักมากเลยอะทุกคน แอะ น่ารักอ่ะ นี่ เป็นซิลิโคนอ่ะทุกคน เฮ้ย เอ้ย น่ารักอ่ะ หายากนะ นี่ แบบซิลิโคน ยอดอ่ะทุกคน เดี๋ยว น่ารัก แล้วก็เดี๋ยวเราแกะอันนี้ก่อน <coughs> โอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ย แกะเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เออ ว้าย โอเค อ่า มาแล้วทุกคน นี่แกะไม่หมดที อ่ะ หมดแล้ว หมดแล้วจริงๆ อันนี้นะคะเป็นสำหรับกลางคืนเนาะ สลิป sleeping mask เนาะ เป็นลิปสำหรับกลางคืน โอ้ยทุกคนดูที่นี่ พอหมุนฝาออกมาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ทาอย่างนี้ได้เลยนะ บีบขึ้นมานิดนึง ทุกคนดูเนื้อสิ เนื้อเขาน่ารักมากเลย อ๋อ เดี๋ยวนะ อืม นี่ ทุกคน นี่ก็จะเป็นเนื้ออย่างนี้ มันจะเป็นแบบเนี่ย เนียนๆ นิ่มๆ ไม่เหนอะหนะด้วยนะทุกคน ไม่เหนอะหนะด้วย เป็นลิปบำรุงผิวปากไปในตัวด้วยนะทุกคน คือเราอ่ะเป็นคนที่ว่าปากเราอ่ะแห้งมาก แห้งแล้วบางทีมันมันมันลอกเป็นขุยอ่ะทุกคน แห้งมาก แล้วซึ่งลิปของน้องฟิล์มเนี่ย ก็คือออกแบบมาเพื่อบำรุงริมฝีปากของเราด้วยนะ ให้นุ่มชุ่มชื้นนะทุกคน สำหรับตัวกลางคืนนี้ทาก่อนนอนก็ได้นะ เพราะว่าเหมือนเรานอนในห้องแอร์อย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ มันก็จะดูดความชื้นจากปากเราเนาะในห้องแอร์เนาะ เราก็จะทาตัวเนี้ยเพื่อไม่ให้ปากเราแห้ง มีนะทุกคนหลายคืนแล้วที่ว่าเรานอนกลางคืนอะแล้วปากเราอะแห้งแล้วแตก ตื่นเช้ามาเลือดออกหมดเลยทุกคน เนี่ยเราได้ลิปทาแล้วนี่บำรุงปากไปในตัวด้วย ส่วนอันนี้ของ ตัวกลางอ่าสี ลิปสีของกลางวันนะ ก็บำรุงฝีริมฝีปากเหมือนกัน บำรุงริมฝีปากเหมือนกันทุกคน นี่ เหมาะสำหรับเราเลย เพราะว่าเราเป็นคนที่ปากแห้งง่ายมาก นี่เลย อ่า สำหรับบำรุงริมฝีปากไปในตัวทุกคน ใครที่ มีปัญหาเรื่องปากแห้งริมฝีปากแห้งนะคะ ปากลอกก็ ซื้อมาใช้กันได้นะทุกคน นี่บำรุงริมฝีปากด้วย ลิปบาล์มนะคะ นี่เลย เหมาะสำหรับเราเลยทุกคน สองอย่าง หมดแล้วค่ะทุกคนนี่ แล้วก็สั่งลิปมาเท่านี้นะทุกคน มีแค่สองตัวนี้แหละ แล้วก็ นี่ด้วย ที่ทา แล้วก็จะเก็บไว้เนาะ เผื่อถ้าว่าจะใช้ก็เอามาใช้ได้ แต่ส่วนใหญ่เราจะใช้มือนี่แหละทุกคน แล้วก็ ทาไป <laughs> สวยมาก น่ารักมากเลยอ่ะ หนึ่งกระปุกนะคะ สิบกรัมนะทุกคน ใช้ได้นานกันเลยทีเดียวนี่ นี่นะคะ กระปุกนะคะ สิบกรัมของ แล้วก็ ของกลางคืนก็จะเป็นหลอดอย่างนี้ ใช้ได้นะทุกคน มือ นี่ เนี่ย นุ่มแบบ เนี่ยคือถ้าเราทาที่ปากเราอ่ะ ก็คือ กลางคืนนี่นอนสบายเลย คือไม่ต้องกลัวปากแห้งปากแตกอ่ะทุกคน เนี่ย เนี่ย แล้วกลิ่นหอมด้วย หอม กลิ่นหอมมากทุกคน อ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรา จะเอาไปใช้ ใครที่มีปัญหาปากแห้งปากแตกเหมือนเราเนี่ย สามารถซื้อมาใช้ได้นะทุกคน หนึ่ง บำรุงริมฝีปากให้ชุ่มชื้นด้วยนะคะ สำหรับคนที่ปากแห้ง สอง สีสวยน่ารักด้วยทุกคน ไปตามกันได้นะคะ ไปตามกันได้นะทุกคน นี่ สองอย่าง โอเคค่ะทุกคนสำหรับแกะพัสดุวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะทุกคนเราก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ต้องขออภัยในความเสียงเปลี่ยนด้วยนะคะ ทุกคนพอดีเราเพิ่งหายไข้มานะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย